สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็จะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับราคามันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผม ได้ข้อมูลจากทางสมาคมนะครับ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยที่เพิ่นนำมาลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าราคาโรงงานตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผม ไปฟังแถวชลบุรีกันก่อนนะครับพี่น้อง ชลบุรีนี่นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับผม เพิ่นซื้ออยู่บาท 70 ถึงบาท 85 นะครับผม เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไปนะครับ ระยองนะครับ ระยองนะ ระยองนี่ซื้ออยู่บาท 95 นะครับผม ฉะเชิงเทรานะครับผม ซื้ออยู่ 2 บาทครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไปเนาะ นะ สระแก้วนะครับ บาท 75 ถึงบาท 95 ครับผม และก็จันทบุรีนี่หยุดนะฮะ จันทบุรีนี่หยุด ไปเบิ่งแถวโคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ บาท 70 ถึงบาท 95 นะครับ อันนี้อ้างอิงจากข้อมูลจากทางสมาคมผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับผม กาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์นี่บาท 75 ถึงบาท 95 นะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไปนะครับ ซื้ออยู่บาท 85 ครับพี่น้อง บาท 85 สารคามนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไปนะครับ ซื้ออยู่บาท 65 นะครับ บาท 65 ถึงบาท 90 นะฮะ ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไป ซื้ออยู่ 2 บาทนะครับ อุดรธานีนะครับ อุดรธานี 25% ขึ้นไปนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ซื้ออยู่บาท 80 นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ จากทางสมาคมเพิ่นได้นำมาอัปเดต แล้วก็ผมก็มาเว้าเล่าสู่กลุ่มนะ ไร่มันของเฮาฟังนะครับ นี่คือเป็นข้อมูลนะครับ ทางโรงงานที่เพิ่นรับซื้อนะครับ แต่ละโรงงานนะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นสิซื้อเข้าไปแปรรูปนะฮะ เนี่ยครับ ก็คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ ทุกมื้อนะ เพิ่นอัปเดตมาให้ทุกมื้อ ผมก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ ในช่วงนี้นะครับ กลุ่มไร่มันนะครับ ก็หันนะครับ หันมาแปรรูป แปรรูปแบบใด แปรรูปเฮ็ดมันแห้งนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับผม เพิ่มมูลค่านะครับ ราคามันแห้งนะฮะ กลุ่มไร่มันนะครับ บ่มีทางเลือกก็ต้อง บางคนเพิ่นก็เอามาแปรรูปเนาะพี่น้องเนาะ แปรรูป มาตากแห้งนั่นละนะครับ เฮ็ดให้เพิ่มมูลค่าขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ก็ราคามันแห้งก็อยู่นะฮะ ประมาณ 4 บาทกว่านะครับ 4 บาทกว่าๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่อีกนั่นละนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ต่ำกว่า 4 บาทนะ แต่ว่าราคามันก็อยู่บาท 20 บาท 30 บาท 35 ก็ถือว่าเฮ็ดมันแห้งมันก็ได้เพิ่มมูลค่าขึ้นตันละนะครับ ตันละ 500 ถึง 700 บาทนะครับผม แต่ว่าก็ต้องเสียเวลาแน่นะครับ ต้องเสียเวลาในการมาสี และก็มาดูแลนะครับ ในการ ตากแห้งนะครับ เสียเวลามาเบิ่งมาแยงนั่นละนะครับผม ครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องมาแปรรูป แล้วก็ต้องมาเบิ่งมาตากนะครับ อย่างน้อยๆ นะครับ 5-7 วันนะครับผม 5-7 มื้อนะครับ ที่ต้องมาตาก นำมาตาก คอยสีตากไปนะครับผม ถ้าแห้งแล้วก็นำไปขายนะครับ ลานมันเพิ่นก็ซื้อนะครับ ลานมันเพิ่นก็ซื้อหลายคือกันนะครับ เพิ่นก็รับซื้ออยู่ตลอดคือกันนะครับ ถ้าแปรรูปได้นะครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคาก็อยู่ 4 บาทกว่าๆ นะครับ 4 บาท 20 30 ถึง 4 บาท 50 60 นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าก็ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้มีเวลานะครับ หรือว่าในช่วงนี้เฮาเฮ็ดมันก็สุ่มเสี่ยงในการที่ฝนจะตกนะครับ นี่คือปัญหานะครับ ปัญหาที่เฮาเฮ็ดมันตากก็คือฝนฟ้า ถ้าตกลงมาเฮาก็เรียบร้อยคือกันครับพี่น้อง เว้าง่ายๆ ว่าเฮาตากไปแล้ว 2-3 มื้อกำลังสิแห้ง ถ้าฝนตกลงมาใส่ก็เสี่ยงกับการขาดทุนคือกัน แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกมาใส่เฮาก็เพิ่มมูลค่านะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาได้ราคาขึ้นนะครับผม เฮาก็ได้ราคาขึ้นมาแน่นะครับ ไคกว่าเฮาขายกิโลละบาทกว่าๆ นะครับ บาท 20 30 นะครับผม ถ้าเฮ็ดได้นะครับ ตากแห้ง เพื่อเพิ่มมูลค่าของเฮาคือว่าละนะครับผม เพราะว่าเฮาจะไปคิดต่อทางภาครัฐเพิ่นสิเข้ามาซอยเหลือก็บ่มีมาตรการหยังเข้ามาซอยเหลือดอกพี่น้องเนาะนะครับ คิดว่าฤดูกาลนี้เบิดแล้วล่ะ จบแล้วนะครับผม บ่มีมาตรการเข้ามาซอยเหลือจากทางภาครัฐแน่นอน เฮาต้องซอยเหลือเจ้าของนะครับ นี่คือการแปรรูปนะครับ การแปรรูปหัวมันนะฮะ เอามานำมาตากแห้งนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ ให้กับเจ้าของนี่แหละนะครับผม ก็เอาไปขายก็ได้ราคาดีกว่านะครับ ตันหนึ่งนะครับ ถ้าราคาอยู่บาท 20 นะครับ บาท 20 บาท 30 เฮามาแปรรูปนะครับ แล้วก็ราคามันที่เพิ่นซื้อ บางหม่องก็ซื้อถึง 4 บาท 4 บาท 80 ตังค์นะครับ ซื้อสูงนะฮะ บางหม่องก็ 4 บาท 20 4 บาท 50 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาคร่าวๆ นะครับ เพราะว่าก็ฟันธงบ่ได้ว่าแต่ละพื้นที่เพิ่นสิซื้อหลายปานใด หรือว่าอาจจะซื้อแพงกว่านี้นะครับ แพงกว่าผมที่เว้ามาก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันเนี่ย เว้าง่ายๆ คือผมมาเว้าเรื่องราคามัน หัวมันสดคือกัน เห็นบ่พี่น้อง หัวมันสดที่เพิ่นรับซื้อนี่ ราคาบ่ท่อกันเด้ จักหม่องเลยนะครับผม ผมได้มาเว้าให้ฟังราคาโรงงานเนี่ย พี่น้องฟังเบิ่งแล้วเนี่ยเป็นจั่งใด ราคาเนี่ย แถวชลบุรีก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แถวขอนแก่นร้อยเอ็ดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเด้นะครับผม ซื้อถูกซื้อแพงแต่ละหม่องบ่ท่อกัน คือกันนะครับ มันแห้งคือกัน บางหม่องก็ซื้อ 4 บาท 80 บางหม่องก็ซื้อ 4 บาท 50 บางหม่องก็ซื้อ 4 บาท 20 นี่แหละครับ แต่ว่านะครับ มันก็ เฮาตากออกแล้วตันหนึ่งเฮาก็ได้เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณนะครับ ตันละ 500 นะครับ ถึง 700 บาทนะครับ สูงสุด ก็ขึ้นอยู่กับหัวมันสายพันธุ์มันคือกันนะครับผม ตัวใดที่สายพันธุ์ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งดีๆ กะน้ำหนักก็ดีแน่นะครับ ตัวใดที่เป็นสายพันธุ์ที่น้ำหลายกว่านะครับ หัวมันนี่มีน้ำนะครับ มันก็ได้แต่น้ำหนัก แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันก็น้อยนะครับ หรือว่าเฮาเอามาแปรรูปแล้วมันแห้งแล้วมันก็เบานะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์มันพร้อมที่จะมานำมาสีตากนะครับ ที่เหมาะสำหรับการสีตากเนาะ เนี่ยครับ ก็คือนะครับ กลุ่มไร่มันนะครับ บางกลุ่มเพิ่นก็นำมาแปรรูปนะครับ นำมาแปรรูป เฮ็ดเป็นมันแห้งขายเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ ซ่อยเหลือเจ้าของ เพราะว่าราคามันนี่ในช่วงนี้ยังวิกฤตอยู่นะครับ ถ้าเกินนะครับ ถ้าเกิน 2 บาทขึ้นไปก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ในช่วงที่ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า 2 บาทลงมานี่ ถือว่าย่ำแย่ครับ ราคามันปีนี้นะครับ ปีที่แล้วนี่ช่วงนี้ก็คือซื้ออยู่ประมาณ 3 บาท บ่มีผู้ใดสีนะครับ บ่มีผู้ใดสีมันตากเลยนะครับ เพราะว่าราคาหัวมันสดยังถือว่าสูงนะครับผม พี่น้องก็บ่เสียเวลามาสี แต่ว่านะครับ ตกมาปีนี้เหลือบาทกว่าๆ บาท 20 บาท 30 นี่ พี่น้องบางกลุ่มนะครับ ที่เฮ็ดไร่มันเพิ่นก็นำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าครับพี่น้อง จั่งใดก็ดีเบิดนะครับ เฮ็ดให้เพิ่มมูลค่าของเฮาเนาะครับ ซ่อยเหลือเจ้าของ เฮ็ดให้มันของเฮาเนี่ยมีราคาขึ้นนะครับ นี่คือการที่จะเฮ็ดให้ราคามันเฮามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ